สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเซนทีมงานกวงเซ็งออกง่ายได้ชัวร์กันอีกแล้ว วันนี้น้องเซนมีรถกระบะใช้งานมาฝากพี่ๆค่ะคันนี้ได้เป็นตัวแคปนะ ราคางบไม่เกินสามแสนบาทนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนี่ติดต่อน้องเซนได้เลยนะพี่นะคันนี้นะคะได้เป็น ISUZU D-MAX Cab ตัว Z นะคะ สองจุดห้า ได้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์ใช้งานอยู่เพียงแสนสี่ได้เป็นรถปี สิบสองนะพี่นะใครสนใจนะคะ สามารถดูตารางค่างวดนะคะ หรือว่ารูปถ่ายเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ติดต่อน้องเซนได้เลย โทร ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือ add ไลน์ได้ที่ แอท เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืม at ด้านหน้ากันด้วยนะพี่นะ คันนี้สวยมากมาเห็นผ่าดูด้านในว่า คันนี้ผ่าซี่พรบได้เป็นปีหกแปดให้เร็วเรียบร้อยแล้ว body นี่คือซี่สวยเสมอกันรอบคันเลยนะพี่นะ สวยมากนี่ body ได้เป็นสีบรอนซ์แต่ข้างในนะคะ ได้เป็นภายในดำให้เร็วเรียบร้อยนี่เป็นภายในดำพันนี้เลย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยเดิมของอีซูเลยนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นเดิมๆนะพี่นะ โทรได้นี่แล้วก็บลูทูธนะเขาเรียกบลูทูธได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เร็วเรียบร้อย ซี ดี ก็ได้นะพี่นะสำหรับคันนี้เอก็ได้เป็นเอเดิมๆแบบนี้เลยแล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์ manual เร็วเรียบร้อยกระบะเราใช้งานเราก็ต้องเกียร์ manual คันนี้นะขายของลาดนัดนี่ได้เลยนะคะดูว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ได้หรือว่าข้าวชวนคันนี้ก็ตอบโจทย์เพื่อพามีลูกนงลูกน้องหนังล่างเพื่อเปียกนะอ่านะคะ แล้วก็นี่ด้านในคุมโทนที่เก็บคงเก็บของนะพี่นะคุมโทนดำบอผ้าสีดำลายกราฟิกหนุ่มหนังบายน้องเซนให้เลยด้านนะด้านล่างอ่ะสำหรับแคปนี่ แคปเปิดได้นะพี่เล็กแคปนะคะ ตรงนี้ได้เป็นนั่งนะได้เป็นนั่งเร็วเรียบร้อยแล้วก็สินซอกไอเลยสินซอกว่าสินสอคันนี้นะพี่นะไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่เกะไม่ค่อยเม็ดอาร์ตดันบนปั๊มเดิมโรงงานให้เร็วเรียบร้อยนะคะรับประกันโครงสร้างตัวรถเลยรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนนักปิดความตัดตอนยอมเมลแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเห็นให้เลยราคาหน้าปลายโปรโมทขนาดนี้ราคาอยู่บนปรือนะคะนี่ ISUZU D-MAX Cab Z นะพี่นะตัวนี้ได้เป็นตัว Z เร็วเรียบร้อย สองจุดห้า ใช้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลรถปี สิบสองนะคะ เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลผีคันนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ว่าบาทเท่านั้นเองนะราคาหน้าปลาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะวันนี้คลิปนี้น้องเซนให้ส่วนลด สองหมื่น พีพีเอาไปในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะนะคะบอกเลยว่าได้ส่วนลดไป สองหมื่น บาทคันนี้ถ้าพีพีจบสดนะน้องเซนไม่บวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุ้มมากได้กระบะไปครับได้เป็นตัวเป็นแคปให้เร็วเรียบร้อยใช้งานนี่คันนี้คือคุ้มเลยแต่การนี้ด้านบนนะไม่มีเลยที่ว่าครับยันครับอาการาใดๆนะพี่น้าไม่ต้องกลัวแล้วกะทีบังแดดมีมาให้ไม่มีคาดนะอันนี้นะมีที่ใส่เว้นให้แล้วนี่ไฟติดได้นะคะเรียบเรียบร้อยแล้วก็คันนี้ผ่าซี่พอรบเป็นปีหกแปดให้เร็วเรียบร้อยไปโรงเรียนผ่าดูด้านล่างกันว่าง body ก็คือช่วยซัมเมอร์รอบคันเลยนะบอกเลย แล้วกันนี้ข้างล่างแม็กไลเนอร์เดิมๆได้เป็นตัวอีซูเลวไฟถ้อยมีมาให้ไม่แตกไม่ราวพี่เลไฟท้ายวะนี่ไฟท้ายเดิมๆไม่แตกไม่ราวของอีซูมีกันชนถ้อยให้เลวช่วยมากสำหรับคันนี้เลยรบๆได้เลยแบบคือสวยนะคะแล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีบันไดขึ้นลงให้เร็วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเห็นพาดูในส่วนของห้องเครื่อง คันนี้บอกเลยว่าสวยแล้วก็คุมคนใช้งานนี่ก็คือออฟโจนะบอกเลยไฟหน้าพี่เลยไฟหน้านะโปรเจคเตอร์แล้วไม่แตกไม่ราวเป็นเลนลูกแก้วแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียมจ้าช่วยๆแบบพันนี้เลยเดี๋ยวเห็นได้เลย นะห้องเครื่องว่าเครื่อง สองจุดห้า นะพี่นะได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนี่ วี จี เอส Turbo นะเครื่องนะเครื่องแห้งเดิมๆไม่มีคราบไม่มีเยิ้มนะคะนี่ข่านเดิม แบบนี้เลยแผ่นเพชรอยู่เดิมนะคะซีนสองไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ค่อยบีนี่ ฝ้ากระโปรงเดิมโรงงานพันนี้เลยลอยเติมส่งเต็มซี่ก็อย่างอยู่ไฮนะคะนี่ ไม่ใช้งานแค่เพียงเส้นซี่เท่านั้นรถปีสิบสองนะปีหน้าราคาหน้าปลาอยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทคลิปนี้ส่วนลดสองหมื่นเอาไปในราคาสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ว่าบาทนะพี่นะใครสนใจน้องเซนมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้นะคะ พี่พีท่านใดสนใจจบสดไม่บวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสนใจติดต่อน้องเซนโดยตรงได้เลยที่โทร ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือ add ไลน์มาได้เลย แอท เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืม at ด้านหน้ากันด้วยนะคะยังไง อี พี นี้น้องเซนต้องขอตัวลาไปก่อนฝากพีๆนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อยากดูตามห้ากระบะรุ่นไหนใช้งานประมาณไหนนะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะยังไง อี พี นี้น้องเซนฝากพีๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเซนและทีมงานกวงเส้นของน้องเซนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ